บรรยากาศฝนตกตอนเช้าๆครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า ออกมาเบิ่งน้ำมื้อนี้ฝนตก อู้ดีนะมีเถียงอยู่ มัดส่งนี่มีเถียงอยู่เถียงเดียวเถียงเจ้าของนี่แหละ ครับ ฝนตกเข้ามาหลบในเถียง หาเบิ่งไฮ่เบิ่งน้ำเหมือนกันแล้วครับ บ่ได้มาหลายมื้อแล้ว ฝนรินปล่อยๆ เขาก็กำลังงามครับ ฝนตกแต่ประมาณตี 4เกือบตี 5รินปล่อยๆ เท่าปานนี้แหละครับ หาอัดน้ำอัดทาตอนแล้วครับ